ทำเกลก่อน
รอรอรอคุณแม่คุณแม่บอกว่า
แม่แล้วบริษัทชีเสิร์ฟที่คุณของน้องเกลบอกว่าของสามสามพี่น้อง ของชีของชีก็ได้ค่ะก็
คนเดียว เอาเป็นของชีคนเดียว
เป็นเป็นชื่อบัญชี แม่เป็นประธาน
ใช่
เกลมาลูก
แม่เป็นประธาน
นี่ได้ไหมโอ้ยเบาๆเบาๆเออสวยมากวันนี้ วันนี้ชุดสวยมากเอาป้าเจี๊ยบป้าเจี๊ยบอยู่ได้ป้าเจี๊ยบ
คุณแม่ของแม่เอาไม่เป็น เดี๋ยวเกลแจกมาเกลจะถืออะไรบ้างเกลจะถืออะไรบ้าง
เอาเริ่มเลยเอาฝั่งนู้นเริ่มให้ถามดิเดี๋ยวเกลหันมาทางนี้
ได้ค่ะโอเคได้เลยค่ะพี่ชมค่ะวันนี้ค่ะยี่สิบปีแล้วครบรอบ EVEANDBOY รู้สึกไงบ้างคะ พี่ใหม่เก็บเอ่อเก็บให้หน่อยจ้ะ จ้า
เจ๊จังหวัดอะไรลูก
ก็ยินดีด้วยค่ะกับ EVEANDBOY ค่ะ เมื่อกี้พูดไปบนเวทีว่าเคยไปตั้งแต่สาขาแบบที่ขอนแก่นนะคือต้องเท้าความคือในฐานะที่แบบว่าน่าจะแก่ที่สุดบนเวทีเนาะ ดาราสมัยก่อนเนี่ยเวลาเป็นเป็นพรีเซนเตอร์พวกสินค้าพวก beauty เครื่องอุปโภคบริโภคสบู่แชมพู
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเขาจะต้องเหมือนไปขอบคุณยี่ปั๊วตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วทุกคนต้องเคยไปร้าน EVEANDBoy ไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอะไรเงี้ยค่ะก็ ก็แสดงความยินดีกับทาง EVEANDBOY กับกับทางครอบครัวนะคะ ที่แบบว่าร้านแบบว่า เติบโตมากๆ แล้วก็เรียกว่าเป็นตำนานของ beauty ของของของเมืองไทยจริงๆนะคะก็เอ่อขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็ขอให้ก้าวสู่ปีต่อๆไปอย่างแข็งแรง
ได้ค่ะอย่างพี่ชมเองก็ร่วมงานกับ EVEANDBOY ตลอดตั้งแต่แบบยุคแรกๆเลยจริงๆ item ไหนที่เราซื้อบ่อยที่สุด
เออ item พวก beauty อะไรเงี้ยเหรอ เอาจริงๆก็ขาดไม่ได้ละค่ะ ทั้ง skincare makeup น้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ เอาที่นี่เลย
ก็เนาะเราเป็นผู้หญิงอะนะก็แบบให้เลือกหมวดใดหมวดหนึ่งคงยาก
ได้ค่ะวันนี้มากับเจ๊เกลเป็นไงบ้างคะแม่
เกลไว้
เกล เกล
วันนี้วันนี้งาน outdoor ค่ะ ก็จะแบบว่า ช็อกนิดนึงช็อกอากาศนิดนึงนะคะ แต่ก็แต่ก็สนุกเพราะเวทีใหญ่รันเวย์ยาว ไม่เคยเจอเวทีแบบยาวขนาดนี้ โอเคค่ะ จักรจีอ่ะ
ได้ค่ะงั้นฝากสำหรับใครที่อยากจะช็อป EVEANDBOY นะพี่บอล
ค่ะเขาก็เปิด flagship แห่งใหม่แล้วนะคะ ก็ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ อยู่หน้าสถานีรถไฟฟ้าเลยสามชั้นด้วยกันนะคะสะพรึงมากคือลงรถไฟฟ้ามาแล้วก็คือเจอเลยมีทุกอย่างที่คุณจะหาในสาย beauty ค่ะก็เรียนเชิญค่ะ
พี่ชมค่ะล่าสุดเห็นบอกว่าน้องเกลงานติดต่อเข้ามารัวๆเลยพี่ชมค่ะในปีหน้าเป็นไงบ้างคะ งานคู่กับคุณแม่หรืองานเดี่ยวคะ
ก็มีทั้งงานคู่แล้วก็งานเดี่ยวค่ะ ก็เออคือถ้างาน งานเดี่ยวก็มันก็จะมีจะพูดยังไงคือ
เอาใหม่เอาใหม่
มันแล้วแต่สินค้าแล้วก็แล้วแต่ขอบเขตของงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบางอย่างมันก็ยังจำเป็น
เอาใหม่แล้วใหม่
ที่ต้องมีคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่างานงานบางอันก็อย่างถ้าเป็นแบบคอนเทนต์บางอย่างที่เอ่อเป็นเขาคนเดียวก็ได้ ก็ก็มี หลากหลายค่ะแต่ยังได้อีก
แม่
แม่มีแนวทางแม่มีแนวทางในการเลือกคอนเทนต์เลือกเนื้อหา
น้องยังไงบ้าง
รับงานน้องยังไงบ้าง
ก็ต้องเหมาะสมกับวัยอะเนาะแล้วก็คือ เวลาชมดูอะชมก็จะดูเรื่อง การใช้ energy ของเขาเป็นหลักคือ เอ่อลูกค้าก็คือต้องเข้าใจว่า สามขวบเนาะกำลังจะสี่ขวบเอ่อเรื่องของพลังงานที่เขาจะให้ กับงานชั่วโมงการทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือจะเป็นแบบเด็ก คือมันจะขายแบบผู้ใหญ่เป็นไปไม่ได้เนาะแล้วก็ก็ต้องขอขอลูกค้าที่เข้าใจใน condition อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าโอเคถึงแม้ว่าภาพที่ออกไปคนจะเห็นว่าเออน้องทำนู่นทำนี่ได้แต่ว่าหลังบ้านนะมันมีการเตรียมการมันมีการทั้งหลอกล่อทั้งอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างทุกอย่างแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าเป็นเด็ก เราก็ไม่ได้อยากจะเอ่อขโมยวัยเด็กอะไรเงี้ยของเขาไปเนาะเพราะฉะนั้นก็ให้มันอยู่ในขอบเขตที่เขายังทำแล้วเขายังมีความสุข อะไรเงี้ยค่ะ
แล้ว แล้วเนื้อหาล่ะคะแม่เนื้อหาในในคอนเทนต์ในสินค้านั้นๆแม่เลือกยังไงเพราะเหมือนตอนนี้มันก็จะมีแบบการเอาลูกรักมาแบบทำแล้วกลายเป็นดราม่าคนก็แบบเออ ทำเหมือนลูกไม่น่ารักกับเด็กไม่น่ารักกับ
เพราะว่ามันก็ ก็ว่ากันเป็นกรณีกรณีไปอะเนาะคืออย่างถ้ามันเป็นหนังโฆษณาเป็นแบบอะไรเงี้ยมันก็มี
เอาเพลงที่ชัดเลย
เออมันเราก็ดู storyboard อยู่แล้วยังไงเราก็ต้อง
เรื่องอย่าง
ดูดูดูยากกว่าของตัวเองเพราะว่าคือ เราต้องรู้อยู่แล้วเพราะว่าเราอยากจะประเมินว่าเขาจะทำได้ไหมในวัยของเขาแล้วก็ประเมินจาก storyboard ว่าเอ้ยมันเป็นไปได้ไหมที่ว่าเราจะ เอ่อต้องการเนื้องานชิ้นงานประมาณนี้แต่ในเวลาที่จำกัดในพลังงานของเด็กที่แบบแบตเขาก้อนแค่นี้อะไรเงี้ยคืออันนี้คือชมก็ต้องก็ต้องดูก็ต้องดูให้เขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เพราะฉะนั้นมันก็เราก็เห็นบอร์ดอยู่แล้วว่าอะไรที่มันเหมาะไม่เหมาะอะไรเงี้ยค่ะส่วนถ้าเป็นลักษณะคอนเทนต์ออนไลน์ที่ใช้ในแพลตฟอร์มเราอะไรเงี้ยเราก็คือจะมีส่วนในการแชร์ว่าเออ storyboard ประมาณนี้อย่างนี้นะมุกประมาณอะไรเงี้ยมีอยู่แล้ว
มีปฏิเสธไปบ้างบ้างไหมคะเหมือนแบบนี้ดูแล้วว่า
บ้างไหมคะ มันยังไม่ใช่
คนอาจจะมองว่าลูกเราลูกเราอาจจะไม่น่ารักไม่รับดีกว่าอย่างนี้ปฏิเสธ
คือชมก็ยังไม่ได้เจอ ลูกค้าที่ไม่ไม่ได้น่ารักหรือว่า
เจอคอนเทนต์ที่มันดูแล้วลูกเรามันไม่น่ารัก
เออหรือว่าต้องแบบว่าอภินิหารอะไรขนาดนี้แล้วแต่จริงๆชมว่าชมก็ค่อนข้างเคลียร์ด้วยเวลาเวลาคุยอะว่า
นี่ไปเห็น
เฮ้ยแบบ สามขวบอะมันก็จะได้แบบประมาณหนึ่งอะไรเงี้ย
ไป
แล้ว rate น้องเป็นยังไงอะ
เห็นไหมเห็นไหม
rate rate ราคา rate ซุปตาท่านหนึ่งหรือเปล่าหรือ rate เท่าคุณชมพู่ค่ะ
โอ้ย rate แพงกว่าแม่
ตอนนี้ภรรยาหรือยัง แม่
ทุกวันนี้แพงกว่าแม่ไปเยอะยังคะ
แม่แล้วเหรอคะ
เออไม่หรอกก็มีก็มี rate เราก็มี rate ของเราเขาก็มี rate ของเขาเพียงแต่ว่า เออ บางทีเเราก็รู้แหละว่าอยากได้เขาไม่ได้อยากได้เราอะไรเงี้ยก็
แม่ก็ต้องลดเหรอ
เอออยากได้เขาไม่ได้อยากได้แต่ว่าก็จะว่ากันเป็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 นงานไปอย่างที่บอกว่าคือไม่ได้ไม่ได้อยากตัดโอกาสเขาถ้ามันไม่ได้เอา energy ไม่ได้แบบรู้สึกว่าเออมันเป็นการแบบ เอาเวลาของเขาหรือว่าเอาความสุขของเขามากจนเกินเออแบบเหมือนไปปล้นความสุขเขามาอะไรเงี้ยเออก็ให้เขาทำเพราะมันเป็นโอกาสของเขาที่เขาจะได้สร้างอะไรให้กับตัวเขาเองตั้งแต่เขาอายุยังน้อยบางทีก็ เราก็บอกว่าโอเคอันนี้แม่ แม่หลีกไม่ต้องมีแม่เพื่อให้น้องได้ไปต่อเพราะว่า
เป็นค่าภรรยาเหรอคะ
ใช่เพราะว่าบางทีก็ บางทีลูกค้าก็อาจจะ carry สองคนไม่ไหวแต่ว่าไม่ใช่ทุกอันนะมันคือความเหมาะสมอะค่ะเพราะว่าบางทีอยากขึ้นเวทีอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องมีแม่เมื่อกี้ถ้าไม่มีแม่ มันเป็นยังไงอะถูกไหมคะ
แล้วอย่างแบบน้องไปงานเดี่ยวเนี้ยพี่ชมจัดแจง
ได้
เวลาไปงานยังไง
คือยังไงชมก็ต้องอยู่แล้วอะเออคือยังไงชมก็ต้องก็ต้องก็ต้องอยู่
ไปด้วยแม่ไปด้วย
ใช่
กับกับวันนี้ที่บริษัทแม่เสิร์ฟแล้ว
ค่ะ
แม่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 อยู่ตรงกลาง
แม่ยังไม่พูดอะไร
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ไม่ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
อันนี้คือชื่อบริษัทของ น้องเลยใช่ไหมแม่
ใช่จริงๆตอนแรกก็มีอีกชื่อหนึ่งที่เล็งไว้เหมือนกันแต่ว่ามีคนจดไปแล้ว
อ่า
อ่า ก็ ก็ได้ได้อันนี้เป็นเหมือนเป็นชื่อที่สองที่แบบอยากได้แต่ว่าชื่อแรกเนี่ยเสียดายมากเลย
ชื่ออะไรคะแม่
ชื่ออะไรแม่
งง
จะมีคนจดไปแล้วแหละ
แต่มีคนจดไปแล้วแต่แล้วรู้สึกว่าจะไม่ได้ active ด้วยเหมือนเขาเหมือนจดเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยมาเป็น
แล้วพอได้ชีเสิร์ฟเป็นไงบ้างคะ อ่า
แปด
เสิร์ฟจริง
ก็โอเคนะก็รู้สึกเออก็ก็จริงๆชื่อก็ก็บวกดีนะ
feedback ตบ
เออแล้วก็ตั้งแต่ชีเสิร์ฟคืนนี้ก็เสิร์ฟรัวๆงานรัวๆเลย
ชีเสิร์ฟงาน อันนี้คือเป็นงานที่เออเป็นเงินที่เก็บให้น้องเกลเลยใช่ไหมคะสำหรับบริษัท
ก็จริงๆชมว่ามันก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการรายได้แหละค่ะอย่างเป็นระบบเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเป็นประธานบริษัท ซี อี โอ ตัวจริงว่า
อายุยังไม่ถึงตอนนี้ให้แม่เซ็นไปก่อน
แม่แม่เป็นประธานแม่แอบถามเรื่องไวรัลยี่สิบบาทของเกลไหมเออยี่สิบบาท
อ่า
อ๋อ
ได้รับของแบบเอฟซีเราราคาโตคนนี้ได้ยี่สิบแถมด้วย
ค่ะ ค่ะ
เกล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 
กินลงให้ดู
ก็รู้จักแค่แต่ว่าเขาก็รู้นะแบงค์เทาเขาก็รู้นะ
อร่อยไหมคุณอร่อย
แต่ว่าก็อาจจะค่อนข้างคุ้นเคยกับแบงค์ยี่สิบมากกว่าอะไรเงี้ยก็เริ่มมี concept แล้วล่ะว่า แบงค์เนี่ยมันเป็นแลกเป็นอะไร
อ่า
ก็ได้อะไรเงี้ย
อ่าแต่ดูชีตื่นเต้นมาก
ใช่
แบงค์นี้ไม่ว่าจะอะไรถ้าเป็นก็ตัวอะไรก็ยี่สิบบาท
ใช่
อย่างนี้เวลาแม่จ้างน้องก็แบ่งแบ่งเขียวอะคะ
ไม่หรอกค่ะก็เป็นแล้วแต่ แล้วแต่เราตกลงกันแต่ว่าบางทีก็ไม่ใช่ว่ามาทำงานทุกครั้งอ่ะต้องแบบต้องต่อรองหรือว่าต้องอะไรเงี้ยนะไม่นะแต่ว่าบางทีถ้าเป็นงานที่เป็นแบบ พวกถ่ายโฆษณาหรือว่าถ่ายอะไรที่มันมีชั่วโมงการ ทำงานที่มันค่อนข้างยาวหน่อยสามสี่ชั่วโมงที่เขาต้องมีสมาธิโฟกัสอยู่ตรงนั้นนานๆบางทีเขาหลุด เราก็ต้องมีต่อรองบ้างอะไรบ้างเด็กอ่ะ
อย่างพี่ชมค่ะทุกวันนี้มันค่อนข้างชัดในการฉายแววซุปตาของพี่ชมเองได้วางรากฐานหรืออะไรต่างๆในเรื่องของงานในวงการ
ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ ก็ เออเอาจริงๆชมเข้าใจอ่ะวงจรของ ของ ของการเป็นพี่เลี้ยงออนไลน์หรือว่าการเป็นเด็กในโซเชียลอะไรเงี้ยชมเข้าใจวงจรเพราะว่าเออพี่สายพี่พาก็ผ่านมาหรือว่าเด็กหลายๆคนอะไรเงี้ยก็ก็คือผ่านมาชมก็รู้ว่ามันก็มันมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไปเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็โตขึ้นเดี๋ยวเขาก็ตัวยืดเดี๋ยวเขาก็พูดชัดแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไม่ได้ innocent เท่ากับวันนี้เพราะฉะนั้นเขาก็โตเพราะฉะนั้นเออแล้วแล้วนอกจากนั้นมันก็จะมีเด็กคนใหม่ ๆเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ณวันนี้คือ
อ่า
ก็แค่ให้รู้ว่าทำงานกับแม่
อ่า
ไม่ได้พูดว่าดังไม่ดังหรือว่าอะไรยังไงไม่ไม่มี ไม่มีการให้ข้อมูลอะไรตรงนี้แล้วก็คือแค่บอกว่า ตั้งใจทำงาน น่ารัก แจกความสดใส เป็นที่รักของทุกคนที่คนเข้าหาเพราะว่าเขารักเราเพราะเราเป็นเด็กดีน่ารัก แค่นั้นจบเมื่อถึงเวลาที่แบบว่าเอออะไรอะไรมันมันเปลี่ยนไปอาจจะต้องโฟกัสเรื่องการเรียนมากขึ้นหรือว่ามันเป็นไปตาม
แค่นั้น
เป็นไปอย่างออร์แกนิกอ่ะเออเป็นไปอย่างออร์แกนิกก็ชมก็รู้สึกว่าเขาก็คือลูกชม
ค่ะ
เหมือนเดิมเราก็
ค่ะ
เราก็คือ เขาก็เป็นเด็กที่เต็มแล้วก็อิ่มแบบเนี้ยเหมือนของเขาเหมือนเดิมเรื่องอนาคตมัน
อ่า
ไม่ได้คิดอะไรคือนะว่าวันนี้ก็คือ ทำแบบที่ให้เขามีความสุขไม่ขโมยวัยเด็กของเขา
ค่ะ
ไม่
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ทำให้เขา
รู้สึกว่ามันแบบ
รู้สึกว่าเนี่ยคือเขาต้องมาทำงานหรือว่าเขาไม่ได้ไปใช้ชีวิตกับคนอื่นอะไรเงี้ยก็
ที่เขาเรียกว่ามาเล่นกับ
ก็ ใช่ ก็คืออิมโพไว้ไปอะค่ะเออท้ายที่สุดพี่ชม
แล้วน้องๆเขารู้ไหมคะว่า ว่ามีเป็นต่างชาติมาหาเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราได้ให้ข้อมูลไหมคะไม่ได้ให้
เขาก็ ก็เขาก็รู้ว่าคำว่าแฟนคลับอะไรเงี้ยเขารู้เขาเข้าใจว่าแฟนคลับแต่ว่าแฟนคลับก็คือคนที่รักน้องเกลเพราะน้องเกล เป็นเด็กดี น่ารักตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำงานตั้งใจยิ้มสวยๆจะมีรูปบนทางด่วนอะไรเงี้ยเขาก็
จะลองวัดก่อน
เออไอเดียคอนเซ็ปต์เขาก็มีประมาณแค่นี้
ท้ายที่สุดถามชมค่ะแพนเยียปีใหม่มีแผนพาเด็กๆไปพักผ่อนที่ไหนไหมคะ
ค่ะ เออเดี๋ยวไปยุโรปค่ะไปสกี
อ๋อ
ไปไหน
ไปสกียุโรป
อ่า โอเค
เขาตื่นเต้นโอเคค่ะเขาตื่นเต้นขนาดไหนคะ
เออ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เด็กๆตื่นเต้น
เพราะว่าเด็กๆเด็กชายก็ตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะว่าชอบสกีส่วนเกลเนี่ยเขาก็ตื่นเต้นเพราะว่าเขาอยากไปฝรั่งเศสเพราะว่า
อ่า
แม่เนี่ยไปฝรั่งเศสบ่อยมาก
อ่า
โดยที่
ไม่ได้มีค่ะ
เออ อะไรอย่างเงี้ยแต่ถึงถึงแม้ว่าจะคนละเมืองแต่ว่าในความคิดเขาก็คือว่าฝรั่งเศส
แม่ นี่ไง
นี่ไง
แม่
เราจะได้ตามแม่ไปฝรั่งเศส
แม่มาตอนนี้กระแสพี่พากำลังคนกำลังเริ่มกรี๊ดเพราะว่าหล่อแล้วมีงานพี่พาติดต่อเข้ามาบ้างไหมคะ
เออ
เดี๋ยวรอติดตาม
อ่า
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูไม่ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์
เพราะว่าหลายคนไวรัลมากว่าผู้ชายยิ่งโตยิ่งหล่อ
มีดีลแล้ว เขาเป็นเอ่อเตาเท่เตาเท่
โอเค
เหมือนพ่อเหมือนพ่อ
ให้เขาได้ถักเพิ่มไหมคะที่เสิร์ฟ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
เกล